ย้ายมอดย้ายมอด
ไปจบแล้วเจ้าไปเมื่อ
เอามาคือผีปลายตายทางกลมแท้
ก็อยากเบิ้งแม่ ก็อยากเบิ่งอยากเบิ้ง
อยากเบิ่งนี่ว่าไปอยากเห็นไปอีกเดี๋ยวก็สิน้ำมานี่
เอออะไร
จะสิมาเบิ่งหยังก็ฮู้เรื่องเบิ่งแล้ว บ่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 
เอฟเป็นมาแลกกันไป
ดีครับดีแน่เนี่ย
เอฟ
โทรหา
เอฟ
เก็บเลย
พี่เอฟแหม
ตอนตอนไหน
ว่ามันสิมาแลกเงิน ต้องมาได้ไปบ่
เก็บแล้วเบิดแล้ว
เบิ้งความจิตใจนี่พยางเลย
เอาไปอีกมาเป็นปากบอก
เออเออ เห็นตอนนี้
แต่เลยพยายาม
เออ
โอเค
เอา
โอ้สิเบิ่งไป
จ้างเลย
นี่เด้ไทยน้ำเพิ่นนี่
เออ
โอ้ไทยอยู่นี่ก็ได้นี่
ราคาเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวเราก็ย่างเข้าไป
มีมีแพ้เงินบ่หมด
มีจ้ากับครูเต็มอยู่จ้า
เดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ยไฟเหี่ยว
เราเราจะไปเจอกันตอนไหนเหรอ
หลังจากที่ว่า หลังจากที่ว่าเอาพระเอกมันมาเบิ่ง
เดี๋ยวเราย่างเข้าไป
นุกตกนุกตกผมตอนนี้ล่ะนุกตก
เจ้าภาพอ่ะ
นุกตกผมตอนนี้เจ้ากับพ่อแหลมจะบอกเลย
โอ้ยดี
ตกมาหยังก่อน
ตกโป่งบ้าน
เดี๋ยวเลยดี
เห็นพระเอกมัน
อ๋อ
เจ้ากับพ่อแหลมย่างออกเลย
ดนตรี
นี่บ้านหลังหลังหลังค้าเขียวน่ะ
เดี๋ยวดนตรีอยู่แต่ดอก
อยู่ในอัน
เราจะไปยาว
ขอความ
เขาสองคนเขาสองคนจะไปยาว
ว่ากันเนี่ยเดี๋ยวจะพอจะขอโทษเลย ถ้าพอตัดก็ตัดกันเลย
กันยางไม่น้อยเดียว
แล้วต้องไปล้าง ไปล้างบ้านเขาคนนี้มันยังไง
มันมันเป็นคือให้เขาเรียนจบแล้วเขาว่าให้ท่านเรียนจบ
ไอ้เพื่อนไปเบิ่งหนังบอก
เออเราจะมอง
ใส่นี่
มันจะมาหาพอหลอดได้นี่
จนจนว่าลองจบ
ซีอุดร
แล้วบุญละ
ไม่ให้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 ผู้นี้เล่นเลยเขายืนเบิ้งเลยให้มันจะมันจะเป็นนางซ้อมมวน เจ้าเป็นตกสูงร้านค้าร้านขายเพื่อจะเข่า
แม่น
เอายายหมอดตัวนี้สวัสดีจ้ายายหมอด
แล้ววันนี้พ่อพ่อมาปุ๊บ แม่มอดไอ้เกียรติเล่นตอนไหน
ไหน
จุดล่าง
เอาแกบอก
เจ้าเล่นกันเลย
เล่นเลย
เจ้าออกมาเจ้าเล่นเลย
เออ
อันซุ่มลอยมาแล้ว
เพื่อกันคือเขาเขาเสริมได้ก็คือเขาเสริมได้ เสริมได้
หลังจาก
ตอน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 ที่ส่งก็คืออยากอยากเห็นพระเอกอยากเห็นรับตอนนี้ฉากนี้
ตอนที่พ่อจะออกจะเห็นรับตอนนี้พ่อร้องเพลงออกไป
เห็นไหม
พ่อออกไปปุ๊บพ่อเล่นปุ๊บแล้วให้ให้เรียกว่างร้านค้าจะให้พ่อจะหลอดออกมา อยากขายดีนั่นล่ะ พ่อจะหลอดออกมาแต่ว่าเขาก็จำกัดเวลาเอา
คู่นี่จะเล่นก้อนร้านค้าร้านค้านี่คือสุดท้าย
แมน
โอ้ยห่อนเอาเนี่ยผมว่าหนาวอะครับวันนี้ห่อน
ว่าหนาวมันขี่มาอุดร
ความใส่ใจคือไหลไปไหลไป
บ่มันห่อนทั่วประเทศ
เลยเออ
คือหูยักษ์อะไรเยี่ยมมัน ก็ต้องก็ต้องเลยถึงเลยคือสมลงเลย สมลง
แต่ว่ามือสีท่อนๆอยากกระท่อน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 ลงสะก่อน
มันสิแตก
มันมัน
แตกยัง
มันหามันขาด
จากโมงอะ
ไม่ตอนแรกผมไม่ผมไม่กลัวว่าพลาดหรอกแต่ว่า
รอบกี่โมง
ตอนหลัง
หามันยืน
ฮะ ต้องรอบ่ายดิว่าก็สั่นบ่ได้
ขึ้นมานั่งเล่นได้เด้อบอสบอสขึ้นมานั่งได้ครับนี่
ผมนี่ละผมละสินั่ง
พัดลมพัดลมก็มี
เพราะว่าผมผมก็อยู่เลย ผู้จัดการเออผู้จัดการนั่นแหละที่นี่ทาง
ไปนั่งต่อ
เออนอนเล่นอยู่นี่ก็ได้หมอนเอาหมอนบ่
เอาอยู่เอาอยู่
ไอ้จะระวังนะครับครับพูดของเขา ปาเดียน
บอดบอดติด
เดี๋ยว พอหลอดออกไปแล้วปุ๊บ
ฮ้อนเอาเว้ยโอ้ย
มองหลังจากที่ว่าคุ้มพากองแล้วพอพากอง จังให้แอดดี้ออก เพราะว่าพ่อหลอดกับพ่อแหลมไอ้พ่อพ่อหมอนกับพ่อแหลมออกน้ำกัน
ออกหลังพา
ก็ให้แอดดี้ออกผู้เดียว
เพราะว่าคิดว่ากูกูนี่คิดว่าขันไปน้ำกันก็จะสิจุ่มกันได้ใช่ไหมมันสิว่านั่น เพราะว่า
บัดนี้
เรา พอเราบ่อยเราบ่ไหลอยู่แล้วบ่ล่ะเรากลับไปเราเรียนส่วนของเรา
โอ้มีหอดพอไม่เบิด
เออสมลงสมลงอ่ำเราคือเรา
บัดเขาไงพ่อแหลม
คือนัดกันไปเบิ่งหนังครับผม
ไล่ขายอีวัดปทุมมาเขา
หนังเรื่องหยังก็อ้ายแล้วหนังชื่อเรื่องว่าจั่งใดก็
บอกว่าให้ได้จะน้อยเราเราพอกัน
บ่แม่นหนังหนังอยู่โรงหนังแหมที่เราไปเบิ่งมื้ออื่นนี่แหม
ผู้พันสะอื้น
บักดีเป็นนั่นเป็นว่า
เออภูพานสะอื้น
ไอ้ดีเป็นนั่งนั่งครับกอง โอ้ยนั่งครับ
ภูพานสะอื้นพี่น้องอยู่บิ๊กซีอุดรนะครับมื้ออื่นพ้อกันจากโมงส่วนจากโมงนั้น ต้องรอฟังนะครับมื้ออื่นเช้าสิยกทัพกันไปให้กำลังใจอ่า ภาพยนตร์เรื่องภูผาสะอื้นนะครับ
พี่เยอะเบอร์ช่วงพระเอกวัดศิวดลเดี๋ยวจะไปบอกนักดนตรีไปเลย พออยากเบิ่งรับเลยเออรับเลย
พ้อกันอยู่โรงหนังเด้อพี่น้องมื้ออื่นนะครับส่วนเวลานี้จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นเวลารอบไหนนะครับไปเบิ่งหนังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อยากเห็นอยากเห็นแต่ว่ามันบ่แม่น บริษัท สื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานจากผู้เชี่ยวชาญรวมกับผลประกาศ
แต่ว่ามื้ออื่นอั่งเปาก็สิไปนำเพิ่นอยู่
เพิ่มผลกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ เจ้าทางวักบอกนักดนตรีคือ หลังจากยายเบิร์ดส่งว่าอยากเบิ่งพระเอก
เอาพระเอกวัดศิวดลมาพากล่องให้เบิ่งในหน้าเนี่ยช่วงนี้ละ
บ่ต้อง บ่บ่ว่าวัดศิวดลก็ได้ว่าพระเอกจุลมณี
วัดจุลมณี
เอออยากเบิ่งตอนตอนพญาจุลมณีภาคกวางนี่แหละบ่ต้องบอกว่าวัดเอออยากเบิ่งอยากเบิ่งเนี่ยคือเราไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปนั่น ไหน เอ่อ
บักบักเงาะอยู่ใส่บักเงาะ
ไม่ไม่ไม่ต้องวัดไม่ต้องวัดก็คืออยากเบิ่งพญาจุลมณีตอนตอนตอนภาคกอง
พญาจุลมณี
อยากเบิ่งพญาคือเขากาวเตียงที่ท่านเขาบ่ได้กาวถึงพระเอกไป อยากเบิ่งตอนภาคกองคือเสียงเสียงเสียงคนพอรับ ตัวก็ออก พอออกปั๊บพอเล่นปั๊บพอร้านค้าปั๊บจังปล่อยพระเอกพญากวางออกมามันบ่แม่นอันนี้นี่เตียนพญาจุลมณีก็ หันมาหาข่อยยังว่าบ่แม่น เนี่ย เหน็ดเหนื่อยไม่ล้าครั้งใดอย่าลืมเรียกใช้เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม
เปลี่ยนตลกมุกใหม่ คอยละค่ำเครียด
ขวดใหญ่แค่สิบบาท โอเคเดี๋ยวข่อยสิออกกันเด้ข่อยบอกบ่โดนเด้
จักสิเข้ากันบ่เข้ากัน
ไม่ได้ไลฟ์สดเด้
ไปไปหาบักงอเบิกไปหาบักงอสั่งตอนตอนตอนมาอยากเบิ่งพญาจุลมณีพาของ
พากองแล้วบอกว่าออกน้ำไผ่นี่
บักไปบอกบักงอประสานนักดนตรี
โอ้จัดจัด
เออไปบอก เจ้าสมลงไปเด้อ
นัดมุกกันสดๆ ว่ามื้อนี้มีไลฟ์สดเด้ มื้อนี้มีไลฟ์สดก็เลยต้องมีนัดมุกสด
เดี๋ยวผมทำงานก่อนเด้อ
ฉันละเกือบเจ้า
ไปได้ดิไปได้ไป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 
เจ้าว่าเขาไปทางนาสิ
ไปนี่เลยรัดไปนี่
บ่บ่ได้ครับต้องออกไปนี่คือเก่าเด้อ ครับครับ
ผสมแอลคาในเทีย
โอ้ยยายแหลมมายังน้องนี่เนาะ
ทั้งอย่างทั้งทั้งอย่างทั้งภาคไปน้ำ เออจักสี่เป็นตะหัวอยู่
สวัสดีครับ โอ้ยกินหอดจีถึงไม่ใช่แหลมอยู่ใส่ฮะเนี่ย
เออยังว่าเราอยู่ใส่บ่นี่
นี่ โอ้ย
ยายแหลมอยู่ไส
ยายแหลมอยู่ใส่เนาะวันไหนเนาะ
เดี๋ยวเรากลับมาแล้วครับเราเล่นตลกอยู่ ครับ หาเราอยู่นี่แหละครับ
โอ้ย เอฟ ซี ได้ป่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี
หัวหัวขาวไป บ่เทื่อมันสิลืม
เอาแล้ว เอาแล้ว
บางมื้อ บางมื้ออันเล่นตลกแล้วแล้วแม่ล้างหน้าล้างตาเมื่อแต่ลืมเช็ดแก้ว แต่งตัวนักร้องไปร้องเพลงเลยไปยิ้มใส่คนเนี่ย เข้ามาแล้วจะไม่ยิงจะโอ้ยตาย
ใครตัวมันบ่ไล่สดเจ้า เอฟ แลกกันแล้วบ่ เอามากินน้ำแดงมากินน้ำแดง โอ้ยจะไปแจะแจะแจะคืออะไร
มันจมแหม ชมมาเอาชมมา เอาเอามึงแกมึงเสียห้าร้อย